สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ ชาวบ้านตระเวนหาซื้อหวยเลขอายุหลวงพ่อจรัญ แต่ถูกกว้านซื้อเกลี้ยงแผงครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าห้าเก้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากหลวงพ่อจรัญ ทิฏธรรมุนโมนะครับ เจ้าอาวาสวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี พระนักเทศน์วิปัสสนาจารย์ชื่อดัง ได้ละสังขารที่โรงพยาบาลศิริราช เมื่อเวลา ศูนย์แปด จุดสามเจ็ด น ของวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาโดยมีสิริอายุ แปดสิบเจ็ด ปี เมื่อประชาชนทราบข่าวไม่นาน นักแสวงโชคก็หาลอตเตอรี่เลข แปดเจ็ด กันจ้าละหวั่นจนหมดแผงทุกแผงในตลาดอ่างทองครับ นางระดาจำนงเวชอายุ สี่สิบเก้า ปี กล่าวว่าวันนี้ออกมาตลาดตั้งแต่เช้าเพื่อมาหาซื้อลอตเตอรี่เลข แปดเจ็ด เก็บไว้เผื่อมีโชคลาภ แต่ก็ผิดหวังเพราะทุกแผงขายลอตเตอรี่ในตลาดอ่างทอง ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเลขดัง เลขดังมากหมดไปตั้งแต่ที่ทราบข่าวว่าหลวงพ่อมรณภาพแล้ว เช่นเดียวกับนายสิริชัย ตันเจริญ อายุ ห้าสิบสี่ ปี ชาวอำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทองนะครับ กล่าวว่าตนหาซื้อหวยในตลาดป่าโมก ไม่มีเลข แปดเจ็ด จึงเดินทางมาที่ตลาดอ่างทอง เนื่องจากเป็นแหล่งขายหวยที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัด แต่ก็ผิดหวังเลขอายุหลวงพ่อจรัญถูกขายหมดแล้ว แม้แต่เลขกลับคือ เจ็ดแปด ก็ไม่มีเหลือ ด้านนางสาวดวงกมลครับ เพ็งชัย อายุ สามสิบแปด ปี แม่ค้าขายหวยกล่าวว่าหลังจากหลวงพ่อจรัญมรณภาพเลขอายุ แปดสิบเจ็ด ก็ขายหมดทันที บางคนมาซื้อทีละหลายๆใบ เป็นเลขที่ดังที่สุดในขณะนี้ และรองลงมาคือเลข สามหก ซึ่งเป็นอายุของปอดาราที่เสียชีวิตไป แต่ก็ยังมีเลขอยู่